สวัสดีครับเพื่อนๆ PTomAllstar แล้วเราก็มาต่อกันที่ raid ของท่านบิวนะครับผมท่านบิวก็เป็นอีก raid หนึ่งนะครับที่ชนะแล้วก็ได้ท่านบิวกันไปเลยนะครับผมก็เป็น unit ติดกระเป๋าที่ควรจะมีสะสมไว้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่มี cooler นะครับผมแนะนำให้วาง cooler กระจายให้ทั่วแผนที่ไปเลยนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องมากังวลเรื่องของการ buff cooler เลยนะครับผมเราจะใช้ damage จากการปล่อยโคลนของ cooler นะครับผมโดยเราจะเริ่มวาง cooler นะครับจากที่ฐานก่อนนะครับผม แล้วก็วางให้ cooler มีรัศมีโจมตีจนถึงหน้าทางออกของศัตรูทั้ง3ทางนะครับผมส่วน cooler ที่เหลือนะครับผมก็ให้กองอยู่บริเวณหน้าทางเข้าของฐานเรานะครับผม เท่านี้นะครับเราก็ปั๊มเงินและอัพ cooler ปล่อยโคลนก็จะสามารถผ่าน raid ท่านบิวกันไปแบบสบายๆเลยนะครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ท่านบิวนะครับผมก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้ทุกวันเลยนะครับช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมบอกพี่นิดนึงนะครับผมว่ายังไม่ได้ท่านบิวนะครับผมเราเข้ามาเล่นกันแป๊บเดียวนะครับผม เพราะ raid ท่านบิวก็เป็น raid ที่เล่นครั้งเดียวจบนะครับผม ไม่ต้องสะสมกันหลายๆ unit นะครับผม ตั้งแต่มี cooler เข้ามานะครับผมการวางหนวดดำก็มีความสำคัญน้อยลงนะครับผมโดยหลักแล้วคือเราจะวางตัวปั๊มเงินปั๊มเงินไปวาง cooler ไปนะครับผมโดยที่ wave ที่ 4 wave ที่ 5 ก็แนะนำเพื่อนอัพ cooler ให้ไปอยู่ในขั้นที่2นะครับเพื่อป้องกันตัว powerful นะครับผมหลังจากนั้นก็ปั๊มเงินไปแล้วก็อัพ cooler 1ตัวให้สามารถปล่อยโคลนได้นะครับผมก็จะสามารถปล่อยได้ประมาณ wave ที่ 7 นะครับผม เมื่อปล่อยโคลนได้แล้วนะครับผมเราก็เน้นกลับมาปั๊มเงินเลยนะครับผมเราก็ยังจะปั๊มเงินกันจนถึง wave ที่ 12 นะครับผม ส่วนหนวดดำนะครับผมวางช่วงหลังจาก wave ที่ 12 ก็ได้นะครับผมการมีโคลนของ cooler วิ่งในแผนที่นะครับผม เป็นการป้องกันอย่างดีมากๆเลยนะครับผมบทบาทของหนวดดำก็น้อยลงเลยนะครับผมแต่ยังไงพี่ก็จะวางหนวดดำนะครับบริเวณหน้าทางเข้าฐานเราทั้ง3ทางนะครับผม และถ้าเป็นไปได้ก็จะวางบริเวณด้านหลังบ้านเราอีกสัก1ตัวนะครับผมแต่ถ้าไม่วางก็ไม่เป็นไรนะครับผม ที่มองว่ามีหนวดดำแค่3ตัว บริเวณหน้าทางเข้าฐานเราก็เพียงพอแล้วนะครับผม ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือการปั๊มเงินเลยนะครับผมแล้วก็นำเงินที่เด้งขึ้นมาตั้งแต่ wave ที่ 13 เป็นต้นไปนะครับผมนำมาอัพตัว cooler ของเราให้สามารถปล่อยโคลนนะครับผม ปัญหาที่พี่จะเจอนะครับนั่นก็คือการวาง cooler ไว้ทั่วแผนที่แล้วกลับไปหา cooler ของเราไม่เจอนะครับผม ยิ่งวางไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมจะลายตาไปหมดเลยนะครับผม เพื่อนๆที่เคยได้ท่านบิวไปแล้วนะครับก็ลองไปเช็คท่านบิวในกระเป๋าเราดูนะครับผมหลังจากที่อัปเดตไปแล้วนะครับมีหลาย unit ที่หายไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูท่านบิวแล้วไม่เจอนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราเข้ามาเก็บกันใหม่นะครับผม สบายๆนะครับกับการมาเก็บท่านบิวนะครับผมยิ่งมีเพื่อนๆพี่ทอมออลสตาร์เข้ามาช่วยกันด้วยนะครับผมสามารถผ่านท่านบิวได้แบบไวๆเลยนะครับผม ไม่ใช่ไวธรรมดานะครับไวมากนะครับผม ปกติเวลาเข้ามาเล่นกันนะครับเราก็จะเล่นกันไปคุยกันไปซะมากกว่านะครับผมเรื่องของการผ่านในแต่ละ raid นะครับก็รู้สึกว่าสบายๆนะครับผม raid ไหนที่เราเข้ามาเล่นด้วยกันแล้วไม่ผ่านจริงๆลองรีเล่นสัก 2-3 รอบนะครับผมถ้าไม่ผ่านจริงๆก็ต้อง ออกไปวางแผนกันใหม่นะครับผมแล้วก็กลับมาลุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็จะมีอยู่ raid เดียวนะครับผมที่เราเข้าไปเล่นในแต่ละครั้งก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะผ่านทุกรอบนะครับผม เล่นรี2รอบ3รอบบางทีก็ไม่ผ่านนะครับผม เพื่อนๆที่รู้ว่า raid อะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเรารู้กันดีนะครับผม เวลาไม่ผ่านเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวเรากลับมาวางแผนยังไงเราก็กลับไปผ่านได้นะครับผม ก็ผ่านไปกับ raid ท่านบิวนะครับ489 วินาทีนะครับผม ก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับผมสบายๆเลยนะครับผมเพื่อนที่รอในเซิร์ฟวีก็รอไม่นานนะครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ก็ตามเข้ามานะครับช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับของทุกวันนะครับผมพี่ก็จะมาช่วยพวกเราในการผ่านภารกิจกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ทอมออลสตาร์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม Allstar Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผมและเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับวันนี้พี่ทอมออลสตาร์ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ